อันนี้เขาเรียกว่าทักคาบินะคะ เขากำลังผัดโดย โดยเชฟจำเป็นนะคะ ส่งตรงมาจากเกาหลี อันนี้ยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวต้องใส่ข้าวนะคะอันนี้เป็นไกด์อีกคนหนึ่งนะคะ ชื่อคุณจรอันนี้นัมเบอร์แก๊งค่ะ
วิธีการทานนะครับ คืออันนี้ให้สุกปุ๊บเอามาห่อด้วยผักกาดแก้ว
ตูนขอขอแก้วน้ำหน่อยจะได้
อ่า
นะครับ แล้วก็
เดี๋ยวเราต้องใส่ข้าวไปอีกหนึ่งครั้ง
ซอส กิมจิอร่อยนะครับที่นี่
อันนี้ยังไม่เสร็จนะคะทักคาบิ
ตูนดูนี่เมียกู
เย่ เฮียกู
แต่นี้นะครับแป้งซอสของขายต้องใช้มักกะโรนีนะครับ
อ่า เห็นไหมคะ
ต้องผัดให้สุก
อันนี้น้ำซอสเกาหลี
ถ้าจะทานเผ็ด
อันนี้ซุปสาหร่าย ภาษาเกาหลีเขาเรียกว่าเมียกู
เมียกู
เอออันนี้นะคะมันจะมี เออไก่ทักคาบิทักคาบิทักก็คือไก่ ไก่ของเกาหลี นี่ เนื้อไก่นะคะ น่ากินไหม เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันว่าอร่อยหรือเปล่าแล้วนะคะ ตอนนี้ ผัดเข้าไป เป็นข้าวผัด
ไม่
อ่า เมนูทักคาบิของเราวันนี้ สุดยอด อาหารโคเรีย
ให้เขานะครับ จะให้ดีนะเขาจะกัดตัวนี้แล้วก็ดึงไปนะครับ แล้วอีกคนหนึ่งถ่ายรูปอีกคนหนึ่งให้อาหารนะฮะจะได้ถ่ายรูปได้ โอเค
ฝนจะทำอะไร
กำลังจะไปให้อาหารน้องแกะค่ะ อย่าเพิ่งไม่อย่าเพิ่งให้รอรอจังหวะถ่ายอันนี้ก่อนให้ได้ก่อน
ไม่ต้องกลัวอ่าเขาจะไม่กัด กินอย่างเดียว
กินอย่างเดียว นี่นะคะ
เอา นี่เหรออาหารแก่
แบบนี้อาหารแกะ
ท่านจิบอะไร
กินได้อร่อยค่ะ
ไปกันค่ะ อันนี้เรามาดูตัวแก่กันนะคะโห
น้องตูนจะให้ก่อนไหมคะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้
เออฝนก่อนดีกว่าค่ะ เดี๋ยวทิวจะอัดวิดีโอให้นะคะค่ะ
โอเคค่ะ ถ่ายรูปไหม อันนี้ตั้งไว้ตรงนี้ก่อนไหม
โอเค
เพราะว่าเดี๋ยวน้องแกะกินหมด
เดี๋ยวเหยียบนะเหยียบนะ
ไปไว้ตรงนู้นก็ได้ฝน
โอ้ ดูดิกินแรงจริงอ่ะ
ฝนไว้ไปตรงนู้นก่อนก็ได้เดี๋ยวจะเตะ
เดี๋ยวพี่แดงเดี๋ยวไม่เห็นแล้ว
กินใหญ่เลย
ขอถ่ายรูปหน่อยจ้าหัน
ได้จ้ะ
หันมาทางนี้หน่อยครับอันเดียว
โอเค อ่ะ
น้องพลอยหันหน้าหน่อยเร็วทางนี้หน่อยครับ
เฮ้ยฝนอย่างนี้มันจะถ่ายยังไงอะ
แก้วมาแบ๊